สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .1 ทุกๆคน วันนี้มาพบกับครูแนนอีกแล้วนะคะ ในคาบวิชาดนตรีนั่นเอง เป็นไงกันบ้างคะเรื่องที่แล้วเนี่ยมีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหม เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันที่เรื่องประเภทของเพลง
กล่อมเด็กนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้รู้ความหมายของเพลงกล่อมเด็กกันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันเรื่องนี้นะคะ โดยเพลงกล่อมเด็กเนี่ยค่ะมีหลายประเภทด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูประเภทแรกกันนะคะ ประเภทแรกนะคะ นั่นก็คือเป็นนิทานและก็วรรณคดีนะคะ โดยเนื้อหาเนี่ยเล่าเรื่องราวจากนิทาน ตำนาน แล้วก็วรรณคดีนะคะ เพลงกล่อมเด็กเนี่ยได้พัฒนามาจากบทเพลงสั้นๆนะคะ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเด็กโดยตรง หรือเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมมาเป็นบทเพลงที่ยาวขึ้นนะคะ ซึ่งน่าจะเกิดจากผู้ร้องเนี่ยมีประสบการณ์ในการร้องเพลงพื้นบ้านประเภทอื่นๆด้วย และมีความรู้จากการอ่านหนังสือหรือว่าการฟัง จึงนำเนื้อหานะคะจากนิทาน ตำนาน หรือว่าวรรณคดีต่างๆเนี่ยมาใช้แต่งเพลงร้องกล่อมเด็กค่ะ พร้อมกับร้องเพื่อสร้างความเพลิดเพลินให้ตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยนะคะ ประเภทที่2นะคะ นั่นก็คือการกล่าวถึงสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวนะคะ โดยเนื้อหาเนี่ยจะกล่าวถึงธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม เนื้อร้องในเพลงกล่อมเด็กของไทยอะค่ะ นอกจากจะมุ่งเน้นปลอบให้เด็กหลับ แล้วก็ถ่ายทอดความรักความผูกพันที่ผู้ใหญ่มีต่อเด็กแล้วเนี่ย ยังได้นำเรื่องราวจากธรรมชาติอะค่ะ เช่น สัตว์ พืช ฝนตก ฟ้าร้อง แดดออก และสิ่งแวดล้อมที่แบบมีอยู่ในท้องถิ่นนะคะ มาแต่งขึ้นเพื่อร้องกล่อมเด็กด้วยค่ะ ประเภทที่3นะคะ เล่าถึงประสบการณ์ต่างๆค่ะ ประเภทที่4 เป็นคติคำสอนนะคะ โดยเนื้อหาเนี่ยเป็นคติเตือนใจสะท้อนสังคม ล้อเลียนเสียดสีพฤติกรรมของคนในสังคมค่ะ เพลงกล่อมเด็กของชาวบ้านทุกๆภาคเลยนะคะ บางเพลงเนี่ยมีเนื้อร้องที่สอดแทรกการอบรมสั่งสอนเด็กให้เป็นคนดี ให้มีศีลธรรม แล้วก็สอนให้ประพฤติปฏิบัติตนน่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือเพลงทางภาคใต้และในหลายๆเพลงค่ะ ก็สะท้อนความเป็นไปในสังคม คือบอกเล่าถึงคนที่ ทำตัวไม่ดีอะค่ะ หรือว่าอาจถึงขั้นเสียดสีติเตียนการกระทำที่ไม่ดีด้วยนะคะ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเด็กเล็กที่นอนแบเบาะหรือว่านอนอยู่ในเปลอะค่ะ ก็คงจะไม่เข้าใจเนื้อหาเนื้อร้องที่แบบ คนร้องขับร้องออกมาค่ะ แต่ผู้ร้องเนี่ยตั้งใจอบรมเด็กโตที่อยู่ในบ้านมากกว่านะคะ แล้วก็ร้องเพื่อสื่อสารให้คนอื่นในชุมชนเนี่ยได้รับรู้ไปด้วยค่ะ และประเภทที่5นะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลเด็กค่ะ ประเภทที่6 แสดงความรักความห่วงใยของแม่ที่มีต่อลูกนะคะ ประเภทนี้เยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยแสดงออกถึงความรักที่พ่อแม่และญาติผู้ใหญ่เนี่ยมีต่อลูกหลานนะคะ ถ่ายทอดความห่วงใยบอกกล่าวถึงสิ่งดีๆนะคะ ที่ตั้งใจทำให้เด็กใช้ถ้อยคำปลอบประโลมชักชวนให้เด็กนอนหลับนะคะ หรือว่าตักเตือนไม่ให้ร้องไห้โยเยรบกวนผู้ใหญ่ คำที่ใช้เรียกขานเด็กก็จะเป็นคำที่แสดงถึงความรักความเอ็นดู ความน่าทะนุถนอมอ่อนโยน แล้วก็ความแบบน่าฟังอะค่ะ หรือเป็นคำที่มีความหมายถึงสิ่งดีๆอะค่ะ โดยคำแบบเรียกแทนก็จะมีแบบเจ้าขวัญอ่อน เจ้าขวัญเอ๋ย เจ้าเนื้อละมุน เจ้าเนื้ออุ่น เจ้าทองดี อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาที่แสดงความรักความห่วงใยของแม่ที่มีต่อลูกหมดเลยนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น เจ้าเนื้อละมุนเอ๋ย เจ้าเนื้ออุ่นเหมือนสำลี แม่มิให้ผู้ใดมาต้อง เนื้อเจ้าจะหมองสี ทองดีเจ้าคนเดียวเอ๋ย ซึ่งบทนี้ค่ะก็จะยกเป็นเจ้าเนื้อละมุนเอามาพูดแบบแทนตัวเรานะคะ เจ้าทองดีนะคะ ก็คืออารมณ์ประมาณนี้เลยค่ะ เพลงกล่อมเด็กเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ โดยนักวิจัยเนี่ยแนะนำว่าเพลงกล่อมลูกที่ดีนะคะ ควรจะเป็นเพลงที่แบบร้องเองสดๆเลย เสียงที่ร้องเองเนี่ยจะได้ผลดีกว่าเพลงที่มีเครื่องดนตรีหรือว่าเพลงที่ผ่านการบันทึกเสียงมาแล้วนะคะ และหากเพลงเนี่ยที่จะมีเครื่องดนตรีหลายชนิดเกินไปอ่ะก็อาจจะทำให้เด็กเนี่ยสับสนได้ นอกจากสีหน้าขณะร้องเพลงกล่อมลูกของพ่อแม่ก็มีความสำคัญแบบไม่แพ้กันเลยนะคะ เพราะจะช่วยส่งอารมณ์ผ่อนคลายผ่านเสียงที่คุ้นเคยไปยังเด็กได้ค่ะ คราวนี้นะคะ ประเทศไทยเรามีเป็นภาคเลยเนาะ ในประเทศไทยมีภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก คราวนี้เรามาดูเพลงกล่อมเด็กในภาคต่างๆกันบ้างค่ะ มากันที่ภาคแรกนะคะ ภาคเหนือค่ะ โดยภาคเหนือเนี่ยมีเพลงกล่อมเด็กที่สืบทอดเป็นลักษณะแบบแผนเฉพาะของตนเองเนี่ยมาช้านานมากเลยนะคะ คนไทยทั้งภาคเหนือเนี่ยจะเรียกเพลงกล่อมเด็กว่าเพลงอือลูก เพราะมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่าอือจานะคะ ตามเสียงที่เอื้อนออกมาตอนขึ้นต้นเพลงเนี่ยด้วยการเปลี่ยนเสียงออกทางจมูกนะคะ เพื่อให้เกิดความนุ่มนวลชวนให้เด็กหลับได้ง่ายนะคะ เนื้อเพลงเนี่ยมีลักษณะคำประพันธ์ที่ไม่ตายตัว แบบจำนวนคำที่สัมผัสเนี่ยจะไม่เคร่งครัดนะคะ เพลงกล่อมเด็กภาคเหนือเนี่ยนิยมร้องกันอย่างแพร่หลายมากในจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปางนะคะ แพร่ น่าน พะเยา แม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งเนื้อหาของเพลงเน้นจะชักจูงให้เด็กนอนหลับนะคะ บางถ้อยคำก็มีการปลอบประโลมหรือว่าการขู่ให้กลัวด้วยนะคะ แล้วก็มีการติดสินบนให้ของกินกับเด็กด้วยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ หนึ่งในเพลงอือลูกของทางภาคเหนือนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้พวกเราฟังนะคะ สำเนียงครูอาจจะแบบไม่ได้พังภาคเหนือเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครหรือว่านักเรียนคนไหนเนี่ยเป็นเด็กภาคเหนือก็สามารถแบบร้องใส่สำเนียงเหนือไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนะคะ อือ อือ อือจ้า ป้อนายแต้งสา แม่นายไปนานอกบ้าน เก็บบ่าซ่านใส่โถง เก็บลูกกงใส่หว้า เก็บบ่าห้าใส่ป๊ง หน่วยหนึ่งเอาไว้กินเมื่อแลง หน่วยหนึ่งเอาไว้ขายแลกข้าว หน่วยหนึ่งเอาไว้เป็นเปื้อนเจ้า อือ อือจา ซึ่งเพลงเนี้ยนะคะ ถ้าแปลคร่าวๆนะคะ ก็จะหมายถึงการดำเนินชีวิต การประกอบอาชีพนะคะ คือการเก็บอาหารเอาไว้กินไว้ใช้ส่วนหนึ่งนะคะ เอาไปขายอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็เอามาให้ลูกกินเนี่ยอีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งเพลงนี้ก็จะแสดงถึงความรักความห่วงใยที่มีต่อลูกค่ะ แล้วเดี๋ยวครูมีตัวอย่างเพลงกล่อมลูกของทางภาคเหนือมาให้ฟังนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ไอ้เต่าน้อยเอาเป็ดมาเป็นคน มาละ ออกตนอยู่ใต้ฝ่าบาท แม่นายไป กาดไปซื้อหนังปองแม่นายไปกาดไปซื้อหนังปองไปซื้อปี ลิ้นตองมาปั่นไอลาพองกา ซื้อขนมเปี เป็น
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นเพลงของทางภาคเหนือนะคะ โดยที่ปกติเนี่ยจะร้องโดยที่ไม่มีดนตรีนะ แต่พอคราวนี้ยุคมันใหม่ขึ้นสมัยใหม่ขึ้นเนี่ยก็เลยนำดนตรีเข้ามาประยุกต์กับเพลงกล่อมเด็กด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาคต่อไปเนี่ยก็คือภาคกลางนั่นเองค่ะ โดยภาคกลางเนี่ยบทเพลงกล่อมเด็กภาคกลางส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบทเพลงสั้นๆนะคะ ใช้ถ้อยคำเรียบง่ายแล้วก็คล้องจองกันนะคะ มุ่งเน้นการเฮกล่อมให้เด็กนอนหลับ ปลอบให้เด็กหยุดร้องไห้นะคะ กล่าวถึงความรักความห่วงใยความเอ็นดูนะคะ เพลงกล่อมเด็กภาคกลางเนี่ยไม่ได้มีเพียงบทร้องสั้นๆนะคะ แต่ว่ายังนำเรื่องราวจากธรรมชาติหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยมาแต่งขึ้นเป็นเพลงเพื่อใช้ร้องกล่อมเด็กด้วยค่ะ เป็นเพลงที่นิยมร้องแพร่หลายเกือบทุกจังหวัดในภาคกลางเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของเพลงกล่อมเด็กในภาคกลางกันนะคะ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนะคะ โอ้ละเฮ แม่จะเฮให้นอนวัน ตื่นขึ้นมาจะอาบน้ำทำขวัญ นอนวันเถิดแม่คุณ พ่อเนื้อเย็นเอ่ย แม่มิให้เจ้าไปเล่นที่ท่าน้ำ จระเข้หลา มันจะคาบเจ้าเข้าถ้ำ เจ้าทองคำพ่อคุณ เห็นไหมคะ มีคำว่าเจ้าทองคำมาเป็นแทนตัวเองอีกแล้วนะคะ อย่างที่ครูบอกไปข้างต้นนะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ย ถ้าแปลแล้วเนี่ย ก็จะเป็นความรักที่แม่มีต่อลูกด้วยกันเลี้ยงดูกล่อมให้นอนหลับอาบน้ำให้นะคะ แล้วก็ยังห้ามอีกนะคะ ห้ามไม่ให้ไปเล่นที่ท่าน้ำ สมัยก่อนเนี่ยบ้านเรานะคะ ก็จะอยู่ติดแม่น้ำลำคลองนะคะ ก็คือมีทุกบ้านเลย เกือบๆทุกบ้านเลยนะคะ ที่แบบติดน้ำก็จะมีท่าน้ำให้นะคะ ถ้าบ้านใครเนี่ยยังมีแบบเป็นแม่น้ำลำคลองอยู่ เป็นแบบบ้านที่แบบจังหวัดที่ยังมีคลองใหญ่ๆอยู่นะคะ ก็จะมีนะคะ และแม่เนี่ยห้ามไม่ให้เล่นที่ท่าน้ำ เพราะว่าจระเข้ค่ะ จะมาจับลูกที่มีค่าเปรียบดั่งทองคำไปกินนะคะ นี่ก็จะแสดงความรักความห่วงใยนะคะ ของแม่ที่มีต่อลูกค่ะ
นกเขา เอ๋ย ขันตะเช้า ชวน เย็น
แม่เจ้าเขาจะฟังเสียงเล่น เสียง ก็เย็น นาแม่คุณ เอ
โอเค เดี๋ยวเรามาทำการบ้านกันบ้างนะคะ โดยทำแบบนี้เลยนะคะ ตัวอย่างที่ครูให้ก็คือ ให้นักเรียนเนี่ยจับคู่คำต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ ตัวอย่างก็คือ ข้อ 1 คู่กับข้อ B หรือว่านักเรียนจะเขียนเป็น 1 เท่ากับ B แบบในตัวอย่างที่ครูให้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ ทำลงในสมุดนะคะ คราวนี้จะอยู่ในเพลงกล่อมเด็กในภาคต่างๆนะคะ เรามาดูที่ข้อ 1 นะคะ เพลงอือลูก ข้อ 1 ควรคู่กับ ข้อไหนดีคะ A B หรือว่า C คะ ข้อ A เป็นคติคำสอน ข้อ B ภาคกลาง ข้อ C ภาคเหนือ คิดว่าข้อ 1 เพลงอือลูกเนี่ย เราควรจะจับคู่กับข้อไหนดีคะ คิดสิคะ ทำไปพร้อมครูเลยนะ ครูจะเฉลยแล้วนะคะ เพลงอือลูก จะคู่กับข้อ C นะคะ เพลงอือลูกคู่กับข้อ C ซึ่งเป็นภาคเหนือนะคะ เพลงอือลูกเป็นเพลงทางภาคเหนือนะคะ มาที่ข้อต่อไป ข้อ 2 นะคะ ประเภทของเพลงกล่อมเด็ก ควรที่จะคู่กับข้อไหนคะ ข้อ A หรือข้อ B คะ ประเภทของเพลงกล่อมเด็ก คู่กับข้อไหนดีคะ เป็นคติคำสอนหรือเปล่า หรือว่าภาคกลาง ครูจะเฉลยแล้วนะ ข้อ 2 ประเภทเพลงกล่อมเด็กจะคู่กับ ข้อ A นะคะ เป็นคติคำสอนนะคะ อยู่ในเรื่องประเภทของเพลงกล่อมเด็กนะ มาต่อกันที่ข้อ 3 นะคะ เพลงนกขมิ้นค่ะ ก็เหลือข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เพลงนกขมิ้นเป็นเพลงทางภาคอะไรคะ เพลงนกขมิ้นเป็นเพลงทางภาคกลางนะคะ ถูกต้องค่ะ อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ